สงกรานต์ปีนี้บุ๋มพาลูกเที่ยวสวนน้ำใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกันค่ะทุกคน
ที่
ที่นี่เลยค่ะสวนน้ำรามายณะพัทยาเทศกาลสงกรานต์นะคะ
ช่วง
เริ่มตั้งแต่ 12 ถึง 15 เมษายนค่าเข้าคนละ
ค่ะ
799 บาทนะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมทุกๆกิจกรรมในสวนน้ำไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มค่ะ
สา
อันนี้บุ๋มก็จะซื้อคาบาน่าเพิ่มนะคะ มากันหลายคนค่ะมากันทั้งครอบครัวเลยหลังละ 899 บาท เสร็จแล้วก็ไปลุยต่อกันค่ะทุกคนนี่บอกเลยว่าเล่นคุ้มกันมากๆ เล่นกันทั้งครอบครัวกันเลยนะคะ คุณยายก็เล่นค่ะ บอกเลยว่าสนุกมากที่เราไปนะคะ
มาก
ก็คืออากาศดีค่ะ แดดไม่ค่อยร้อนเลย น้องบุ๋มก็พาเล่นกันทุกโซนกันเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีโซนอื่นๆ กิจกรรมอื่นๆ อีกเพียบเลยนะคะ ตกเที่ยงมาประมาณบ่ายๆนะทุกคน มาสั่งพิซซ่าค่ะทุกคน บอกเลยว่าพิซซ่าที่นี่อร่อยมาก แนะนำให้สั่งเป็นถาดใหญ่นะคะประมาณบ่าย
ในช่วง
2 โมงเขาจะมีปาร์ตี้โฟมกันค่ะ ดีเจหล่อมากทุกคน บุ๋มซูมดีเจให้ดูแล้วก็มีบาร์ค็อกเทลค่ะ บุ๋มก็สั่งไปแก้วหนึ่ง สามารถเอาไปดื่มในสระแบบนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนชิลมากๆ นั่งยาวๆได้ถึง6 โมงเย็นกันเลยค่ะว่าดีเจงานดีมากเลยทุกคนนี่ไปต่อค่ะ
จะบอก
ไปเล่นแคปซูลก่อนกลับนะคะ ทุกคนนี่บิโซขึ้นแคปซูลก็คือแบบใจหายวาบเลย มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกันเยอะมากๆหลายโซนมากๆนะคะ ใครอยากตามมามากันได้นะคะ ที่สวนน้ำรามายณะพัทยาค่ะ